ครับวันนี้นะครับมาในหัวข้อของวิศวกร โยธานะครับ ไฟฟ้าวิศวกรเครื่องกลนะครับอะไรดีกว่านะครับอะไรดีกว่านะครับสำหรับคนที่อยากเป็นข้าราชการนะครับ สำหรับคนที่อยากเป็นข้าราชการนะครับจะมี3อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือจบวสบนะวุฒิที่เราเรียกว่าวุฒิวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับที่เราเรียกว่าวสบถ้าเป็นวสบโยธาก็จะเป็นวสบโยธาวสบไฟฟ้าแล้วก็วสบเครื่องกลนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับ เราต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับที่ในระดับที่เราเรียกว่าภาคีวิศวกรนะครับระดับภาคีวิศวกร อันที่สามนะก็คือเราจบภาคกของกพนะครับจะมีด้วยกัน3อย่างด้วยกัน แล้วพอกรมต่างๆเปิดนะครับอันนี้เราพูดถึงข้าราชการนะครับเราไม่ได้พูดถึง กรมต่างๆเปิดอย่างเช่นกรมชลนะครับกรมโยธา นะครับกรมชลกรมโยธาท้องถิ่น นะครับอย่างเช่นการไฟฟ้าแบบนี้นะครับการไฟฟ้านี่จะเป็นรัฐวิสาหกิจ เปิดเนี่ยเราจะเลือกยังไงดีแล้วสมมติว่าเราอยากจะไปสายเนี้ยโอกาสอันไหนจะเติบโตมากกว่านะครับอันไหนจะเติบโตมากกว่าระหว่างโยธาไฟฟ้าเครื่องกล ทีนี้นะผมก็ไปหามานะครับในของพันทิปนะครับในของพันทิปเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของวิศวกรเครื่องกลนะครับกับงานราชการนะครับเนี่ยเขาบอกว่า นะผมมีความสงสัยนะครับขอเรียนถามเลยนะว่าหนึ่งมีราชการหน่วยงานไหนบ้างนะครับที่รับตำแหน่งวิศวกรรมเครื่องกล อันที่สองนะครับทำงานในลักษณะใดบ้างนะครับขอบเขตรับผิดชอบ ในส่วนของเครื่องกลเนี่ยนะครับ มันของสำหรับงานราชการเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะน้อยเอางี้ดีกว่านะครับเราต้องพูดความจริงว่าค่อนข้างจะน้อย ในคำตอบเนี่ยมันจะมีนะครับอย่างเช่นกรมทางหลวงมีนะครับกรมชลมี นะครับกรมทางหลวงชนบทมีนะครับแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรม แต่ผมว่านะครับกรมชลกรมทางหลวง กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยได้ วิศวกรเครื่องกลนี่น่าจะมีหลายอัตรานะน่าจะมีหลายอัตรา นะครับสลับคอมเมนต์ที่2นะครับหมายความว่านะครับวิศวกรเครื่องกลเนี่ยจะเป็นงานสนับสนุนของโยธานะครับเพราะฉะนั้น จะน้อยกว่านะครับ คน เวลาการรับนะครับอย่างเช่นอย่างกรมทางหลวง นะครับกรมทางหลวงกรมชลประทานเงี้ย หน่วยงานหลักก็คืองานโยธานะครับส่วนเครื่องกลนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับพวกปั๊มน้ำต่างๆนะครับพวกปั๊มสถานีสูบอันนี้คือวิศวกรเครื่องกลนะครับจะเป็นหน่วยงานสนับสนุนนะครับหน่วยงานหลักอย่างเช่นของกรมชลเนี่ยสร้างเขื่อน นะครับสร้างเขื่อนสร้างฝายสร้างประตูน้ำแบบนี้นะครับก็จะส่วนใหญ่ วิศวกรโยธาก็จะเยอะหน่อยนะครับรองลงมาก็จะเป็นเครื่องกล รองลงมาก็จะเป็นไฟฟ้า ทีนี้เรามาดูเครื่องกลบ้าง คือวิศวกรนะครับมันจะมีก็คือหนึ่งเหมือนที่บอกไปแล้วก็คือวุฒิปริญญาตรีนะครับ ในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ อันนี้ของเครื่องกลนะครับ แล้วก็ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมตามกฎหมายนะครับที่เราเรียกว่าภาคีวิศวกร ทีนี้นะครับมันจะมีแตกต่างนิดนึงก็คือว่าถ้าข้าราชการเนี่ยนะครับเราต้องสอบภาคกนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างในนี้เนี่ยเป็นพนักงานราชการเนี่ยก็คือไม่ต้องสอบภาคกนะครับ พนักงานราชการเนี่ยสตาร์ทเงินเดือนอยู่ที่ 19,500 บาท นะครับ แต่ว่าสวัสดิการนะครับทำสัญญาทุกๆ 4 ปีนะครับทำสัญญาทุกๆ 4 ปี แต่ของข้าราชการเนี่ยสตาร์ท 15,000นะครับ แต่สวัสดิการก็จะเป็นในเรื่องของการเบิกค่ารักษาเนี่ยของข้าราชการจะดีกว่าของพนักงานราชการเนี่ยจะเป็นในเรื่องของประกันสังคม แต่ถ้าเกิดเราอยากเติบโตนะเป็นทิบดีเป็นรองทิบดีนะครับ หรือเราก็ควรจะเป็นข้าราชการนะครับ ต้องไปสายราชการ ทีนี้มาดูไฟฟ้าบ้าง นะครับ เรียนไฟฟ้าสามารถเป็นข้าราชการได้ไหมนะครับ อันนี้น้องเขาอยู่ปี 4นะครับเขาถามมา นะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จบการไฟฟ้านะครับ ไปสมัครข้าราชการ ก็ไปเป็นทหารสัญญาบัตรพวกช่างตามเหล่าทัดมีนะครับ กรมทหารช่างมี ถ้า รัฐวิสาหกิจเนี่ย ไปเยอะเลยนะครับ เห็นไหมมันมีเยอะเลยก็คือการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนครหลวงภูมิภาค มันขึ้นชื่อว่าการไฟฟ้านะครับ มันขึ้นชื่อว่าการไฟฟ้าแล้ว เพราะฉะนั้นวิศวกรไฟฟ้าก็จะเยอะ ที่สำคัญนะครับ ต้องผ่านกวพกวก็คือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมนะครับคำว่า ใบประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมหมายความว่า เป็นงานที่วิศวกรเซ็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลไฟฟ้าโยธาถ้าเป็นงานโยธานะครับ ก็คืองานที่วิศวกรเซ็นก็คือตึกเกิน3ชั้น นะครับ คานเกิน5เมตรแบบนี้เป็นงานที่วิศวกรเซ็น ทีนี้เรามาดูกันนะครับก็คือของข้าราชการนะอันนี้เราพูดถึงข้าราชการเนี่ย จะสังเกตดูนะครับ วิศวกรเครื่องกลเนี่ย ปฏิบัติการเวลาเราบรรจุนะครับ ก็คือ C3 เดิมเนี่ยมันจะเริ่มที่ปฏิบัติการหมดนะครับ อย่างเช่น วิศวกรเครื่องกลปฏิบัติการ วิศวกรไฟฟ้าปฏิบัติการ วิศวกรโยธาปฏิบัติการ แล้วก็ วิศวกรสุขาภิบาลปฏิบัติการนะครับ ไอ้สี่ตำแหน่งนี้สี่ตำแหน่งนี้ก็คือ อย่าง วิศวกรโยธาปฏิบัติการกับวิศวกรสุขาภิบาลเนี่ยมันเป็นของโยธานะครับของโยธา สังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นของท้องถิ่น นะครับ ของท้องถิ่นที่เขาเปิดรับเนี่ย สัดส่วนนะครับก็คือวิศวกรโยธา 49 ตำแหน่ง นะครับ ไฟฟ้า 4 เครื่องกล 6 หมายความว่า อะไรครับ ตัวเลขแบบนี้หมายความว่าอะไร งานราชการส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นกรมชล กรมโยธา กรมทางหลวงเนี่ย วิศวกรโยธาเนี่ยจะเยอะกว่านะครับ จะเยอะกว่าในสายงานอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อมันเยอะกว่าเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เป็นก็มันจะมากกว่า เพราะตำแหน่งมันเยอะกว่านะครับ โอเคไหมครับ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมานะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างในสายงานของงานโยธานะครับ ของข้าราชการเนี่ย จะสังเกตดูนะครับว่าวิศวกรโยธาจะเยอะกว่า เงินเดือนสตาร์ทเท่ากันนะครับ ก็คือ 15,000 บาท นะครับ 15,000 บาท ทีนี้เรามาดูความก้าวหน้าบ้างนะครับเรามาดูนะครับ อย่างของ วิศวกรโยธานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจบวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมชลประทาน วิศวกรรมสุขาภิบาล วิศวกรรมสำรวจ และที่สำคัญตรงนี้นะครับ และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมก็คือภาคี นะครับ ส่วนของไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ จบทางวิศวกรรมไฟฟ้า แล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพของภาคีเหมือนกัน ของเครื่องกลก็เหมือนกันนะครับ ส่วนสุขาภิบาลเนี่ยมันก็จะเหมือนโยธานะครับ ก็คือมันอันเดียวกันนะครับ ไปต่อ ทีนี้นะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของ ความก้าวหน้านะครับ ในส่วนของความก้าวหน้า วิศวกรเนี่ยเราเวลาเราบรรจุไปสังเกตดูนะครับตำแหน่งก็จะเป็นปฏิบัติการนะโอเคไหมครับ บรรจุปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นปฏิบัติการคือ C3 เดิม นะ C3 เดิม จาก C3 ปุ๊บเนี่ยก็ไปตำแหน่งชำนาญการ จากชำนาญการก็เป็นชำนาญการพิเศษนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งเชี่ยวชาญแล้วก็ทรงคุณวุฒินะครับ ทีนี้นะผมจะแบ่งเราจะพูดในส่วนงานของราชการที่เป็น งานส่วนใหญ่เป็นงานโยธาก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะได้ยินอยู่2คำก็คือ1หน่วยงานหลัก นะครับ หน่วยงานหลักกับหน่วยงานสนับสนุน อย่างหน่วยงานหลักนะครับ ที่เป็นงานโยธานะครับ ก็จะมีอย่างเช่น กรมชล กรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท นะครับ กรมโยธาธิการและผังเมือง อันนี้เป็นหน่วยงานหลักนะครับที่เขาเรียกว่าไงที่ เป็นงานโยธา เพราะฉะนั้น หน่วยงานหลักที่เป็นงานโยธาเนี่ยนะครับตำแหน่งวิศวกรเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ปฏิบัติการชำนาญการชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญแล้วก็ทรงคุณวุฒินึกภาพออกไหมฮะมันจะมีไปถึงตัวผู้ทรงคุณวุฒิ ส่วน อย่างเช่นกรมชลเนี่ยถ้าเป็นวิศวกรโยธานะครับมันจะไปถึงผู้ทรงคุณวุฒิเลย นะครับไปถึงผู้ทรงคุณวุฒิเลยแต่ถ้าเป็นตำแหน่งไฟฟ้ากับเครื่องกลเนี่ยนะครับมันจะอยู่ประมาณเชี่ยวชาญ นึกภาพออกไหมมันจะอยู่ประมาณเชี่ยวชาญ เพราะอะไรว่าเพราะว่าเป็นงานสนับสนุนพอเป็นงานสนับสนุนปั๊บเนี่ยหมายความว่า เขาเรียกว่าความสำคัญบทบาทภาระหน้าที่ ก็จะน้อยกว่าเพราะอะไรเพราะเราเหมือน เราเหมือนเป็นผู้ช่วยอ่ะเข้าใจว่าเป็นผู้ช่วย ลักษณะพอเป็นผู้ช่วยปุ๊บเนี่ยกพ.เขาก็จะให้ เขาเรียกว่าให้ขอบเขตมาว่าเฮ้ยของเครื่องกลเนี่ยอยู่เท่านี้นะ ของโยธาอยู่เท่านี้นะครับ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมานะครับ ทีนี้นอกจากเอางี้ดีกว่านะครับเงินเดือนเท่ากันนะครับท้องถิ่นเนี่ยท้องถิ่นก็อยู่ประมาณเชี่ยวชาญนะผมยังไม่เห็นทรงคุณวุฒินะครับของท้องถิ่น ถ้าหน่วยงานหลักนะครับมันจะมีถึงผู้ทรงเลยทีนี้ เวลาเราบรรจุไปเนี่ยของวิศวกรเนี่ยมันจะพิเศษกว่าของนายช่างนะครับก็คือว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่งนะครับเงินประจำตำแหน่ง เรามาดูเงินประจำตำแหน่งนะครับระดับชำนาญการ นะครับชำนาญการก็คือ 3,500 บาท ชำนาญการพิเศษอยู่ที่ 5,600 บาทอันนี้คูณ2นะครับ 5,600 บาทคูณ2ก็อยู่ประมาณ นะครับ 11,200 บาท ระดับเชี่ยวชาญคูณ2นะครับระดับเชี่ยวชาญคูณ2ก็อยู่ที่ 9,000 18,000นะครับ แล้วก็ทรงคุณวุฒิไอ้พวกนี้คูณ2หมดนะครับอันนี้ก็คือ 26,000 อันนี้ทรงคุณวุฒิระดับท็อปก็จะอยู่ที่เกือบ 30,000 กว่านะครับ31,200 บาท เรามาดูเงินเดือนนะครับสมมติว่าเราอยู่ปฏิบัติการนะครับจนถึงชำนาญการเนี่ยสมมติว่าเงินเดือนเรา 43,000 เราก็จะบวกค่าเงินประจำตำแหน่งไปอีก 3,500 บาท นะครับเฉพาะของวิศวกรนะครับ ถ้าอยู่ชำนาญการพิเศษนะครับเงินเดือน 58,000 นะครับ 58,000 จะมีเงินประจำตำแหน่งอีก 11,200 บาทนะครับก็เป็น 69,000 กว่าบาท เชี่ยวชาญนะครับก็บวกไปอีก 9,900 บาทคูณ2นะครับก็อยู่ประมาณ เกือบ 80,000 กว่าบาทถ้าทรงคุณวุฒินะครับก็จะมี2เรทด้วยกันนะครับถ้าตัวท็อปก็คือบวกไป 30,000 เลยก็คือเงินเดือนแสนกว่าบาทนะครับตรงนี้ถ้าตัวระดับท็อป มันก็จะต่างกันนะครับก็คือ เราบรรจุไปมันจะเท่าๆกันแหละแต่ว่ามันจะไปตันตรงเชี่ยวชาญนี่แหละนะครับ หรือ ถ้าเป็นที่สุดเลยก็คือทรงคุณวุฒินะฮะ ทีนี้เรามาดูของกรมชลบ้างนะครับของกรมชลบ้าง อธิบดี 40 นะครับตำแหน่งบริหาร สังเกตดูนะครับ กรมไหนที่หน่วยงานหลักนะครับเป็นงานโยธาเนี่ยเราจะดูผู้ทรงคุณวุฒิเห็นไหมผู้ทรงคุณวุฒิ เราเห็นตำแหน่งผู้ทรงไหมฮะผู้ทรงคุณวุฒิแบบนี้ถ้าเราเห็นผังแบบนี้นะครับเราเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์ไหนเราอยากรู้ว่าเฮ้ยตำแหน่งไหนที่มันก้าวหน้านะครับตำแหน่งวิศวกรอะไรที่แบบว่ามันดูแล้วมัน หน่วยงานเนี้ยมันเป็นหน่วยงานหลักคืออะไรนะครับเราดูที่ตรงนี้ผู้ทรงคุณวุฒิวิศวกรรมโยธานึกภาพไหมพอเราเห็นแบบนี้ปั๊บแสดงว่า นะครับแสดงว่าเห็นไหมทรงคุณวุฒิในตำแหน่งวิชาการแสดงว่าหน่วยงานนี้หน่วยงานหลักเขาคืองานโยธา เพราะฉะนั้นงานไฟฟ้ากับงานเครื่องกลมันจะกลายเป็นงานสนับสนุน นะครับงานสนับสนุนเนี่ย สังเกตดูนะครับสำนักงานชลประทานที่1 ถึง 17ทั้งหมดเลยจะเป็นงานโยธาหมดเลยนะครับ เนี่ยงานบริหารโครงการพวกนี้เป็นโยธาหมดเลยเป็นวิศวกรโยธาหมดเลยประมาณ เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยวิศวกรโยธาหมดเลยเครื่องกลไฟฟ้าอยู่ไหนมันอยู่ไปแค่สำนักเดียวเห็นไหมสำนักเครื่องจักรกลนะครับในสำนักเครื่องจักรกลเนี่ย มีอยู่ สำนักเครื่องจักรกลมีอยู่สำนักเดียวดูวิศวกรโยธานะครับมีตั้งแต่1 ถึง 17เลยนะครับเยอะไหมฮะ เห็นไหมฮะ ของเครื่องกลไฟฟ้าจะอยู่แค่สำนักเครื่องจักรกลเอง ครับจะอยู่แค่สำนักเครื่องจักรกลเลย ทีนี้นะครับก็คือว่า พออย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูที่สำนักเครื่องจักรอันนี้เป็น ตำแหน่งของบริหารนะครับ อธิบดี รองอธิบดี นะผู้ทรงนะผู้ทรงคุณวุฒินะครับ อธิบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งบริหารระดับสูงนะครับรองอธิบดีเป็นบริหารระดับ เป็นบริหารระดับ ระดับล่างนะบริหารระดับล่าง อันนี้นะครับเรามาดูกรมโยธาธิการและผังเมืองบ้าง นะครับ กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ย ดูวิศวกรใหญ่นะครับก็คือทรงคุณวุฒินะครับวิศวกรใหญ่ นะครับมีสถาปนิกใหญ่ ของกรมโยธาเนี่ยหน่วยงานหลักเขาเป็นงานโยธาอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตดูนะครับจะเป็นวิศวกรโยธาไม่มีเครื่องกลเหมือนกันนะครับวิศวกรเครื่องกล มีตำแหน่งเชี่ยวชาญนะเป็นเครื่องกล ไฟฟ้าก็แบบเชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหน่วยงานไหนที่เป็นหน่วยงานหลัก คือเราก็ไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอกาส เขาเรียกว่าตำแหน่งมันน้อยกว่า มาดูรายละเอียดทิบดีนะครับทิบดีของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ท่านทิบดีพรพจน์นะครับเพ็ญพาสเนี่ย ท่านจบ นะครับจบวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับวสบนะครับโยธา นะครับ ก็สามารถไปถึงตำแหน่งทิบดีได้ นี่นะครับเรามาดูทางหลวงนะครับเห็นไหมมีวิศวกรใหญ่ พวกวิศวกรใหญ่เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับถ้าเราเห็นแบบนี้ก็แสดงว่าหน่วยงานพวกนี้เป็นหน่วยงานหลักก็คือหน่วยงานโยธาพวกเครื่องกลไฟฟ้าก็จะเป็นงานสนับสนุน กรมทางหลวงนะครับเห็นไหมเริ่มบรรจุอย่างของกรมทางเนี่ยนะครับทิบดีเริ่มบรรจุก็คือวิศวกรโยธา นะครับ ไต่เต้านะครับไต่เต้ามานะครับปฏิบัติการ เมื่อก่อนมันไม่มีนะปฏิบัติการอ่ะนะมันเพิ่งมามีเมื่อก่อนมัน C3 วิศวกรโยธาไต่เต้ามาก็เป็นระดับ ชำนาญการพิเศษ นะครับพอระดับชำนาญการพิเศษเนี่ยจะเริ่มเป็นหัวหน้าแล้วนะครับถ้าเป็นผู้อำนวยการเนี่ยก็คือมีการย้ายแท่งนะครับจากแท่งวิชาการมาเป็นอำนวยการ มีอำนวยการต้นนะครับแล้วก็ไปอำนวยการสูง แล้วก็เป็นบริหารสูงนะครับ มันก็จะเป็นตามลำดับนะครับก็สังเกตดูนะครับว่าถ้าเราบรรจุ วิศวกรเนี่ยโอกาสที่เราจะไปถึงอธิบดีมันก็มีนะครับ มาดูหน่วยงานสนับสนุนบ้างนะครับ ถ้าอย่างกรมของกรมชลเนี่ยเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับว่างานของกรมชลมัน งานจังของโยธาเนี่ยมันมี17สำนักงาน นะครับเฉพาะในส่วนภูมิภาคและในส่วนกลางอีก นะครับ30กว่าสำนักงานมันมีสำนักเครื่องจักรกลแค่1สำนักเดียวเองนะครับที่มีวิศวกรเครื่องกลกับไฟฟ้า เรามาดูนะครับสำนักเครื่องจักรกล ก็จะมีส่วนต่างๆนะครับมีส่วนต่างๆนะผู้อำนวยการนะครับบริหารสูง ผู้อำนวยการสูง นะครับนี่เห็นไหมฮะนี่เชี่ยวชาญ อันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเครื่องกล นะครับอันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญไฟฟ้าอันนี้เพื่อนผมเอง <laughs> นะครับ แล้วก็มีหัวหน้าฝ่ายผู้ในการส่วน พวกนี้นะครับก็จะเป็นวิศวกรเครื่องกลทั้งหมดเลย อันนี้เป็นวิศวกรไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหมไฟฟ้าถ้าของกรมชลเนี่ยทรงคุณวุฒิไฟฟ้าไม่มี นะครับ ทรงคุณวุฒิเครื่องกลก็ไม่มี นะครับแต่เราสามารถย้ายไปเป็นผู้อำนวยการได้นะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งเปลี่ยนแท่ง เรามาดูนะครับอย่างของเครื่องกลเนี่ยอันนี้เป็นส่วนวิศวกรรมอันนี้เป็นของเครื่องกล พวกนี้นะครับพวกนี้หัวหน้าฝ่าย พวกนี้จะเป็นวิศวกรเครื่องกลทั้งหมดเลยอันนี้ระดับชำนาญการพิเศษนะครับระดับชำนาญการพิเศษ เห็นไหมฮะตรงนี้ถ้าชำนาญการพิเศษเต็มขั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสได้สายสะพายด้วยนะฮะ ส่วนเครื่อง อันนี้ของไฟฟ้านะไฟฟ้าพวกนี้จะเป็นวิศวกรไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับบางทีก็มีนายช่างด้วย นะครับจะสังเกตดูนะครับก็ ของไฟฟ้ากับเครื่องกลในของกรมชลเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าน้อยมากนะครับหลักสิบนะครับหลักสิบไม่เหมือนของข้าราชการโยธานะครับที่มีเป็นหลักพัน อันนี้นะเป็นดร.ทองเปลวนะครับก็บรรจุวสบนะครับก็คือบรรจุตั้งแต่ อันนี้แกมาตั้งแต่สายนายช่างมาเลยนะครับสายนายช่างเนี่ยประกาศนียบัตร โรงเรียนการชลประทานนะครับแล้วก็มาเป็นวิศวกร จบวสบวิศวกรรมโยธานะครับเกียรตินิยมอันดับ2สุดท้ายก็เป็นปลัดกระทรวงนะปลัดกระทรวง อันนี้เป็นของ อันนี้ท่านบรรจุนะครับปี25เป็นหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำ เรามาดูนะครับมาดูของท่านก็ได้นะครับ ของดร.ทองเปลวนะบรรจุ ปี25นะครับตำแหน่งวิศวกร ก็คืออยู่ในปฏิบัติการนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายก็คืออยู่ประมาณชำนาญการ ผู้อำนวยการสำนักนะครับก็อยู่ประมาณอำนวยการต้น รองทิบดีนะครับก็จะเป็นบริหารต้น อธิบดีก็จะเป็นบริหารสูงนะครับแล้วก็มาเป็นปลัดกระทรวง ก็บริหารสูงเหมือนกัน นะครับก็คือเราเห็นไหมฮะว่าคือเราบรรจุปฏิบัติการเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยเราก็สามารถไต่เต้าไปเรื่อยๆถามว่าเครื่องกลเนี่ยสามารถไปเป็นอธิบดีได้ไหมก็มีคนไปได้นะครับในสำนักในของกรมชลก็มีไปได้นะครับแต่มันต้องอยู่ตรงนี้นะก็คือว่า รู้สึกทิบดีของ เครื่องกลเนี่ยไปถึงรองทิบดีเนี่ยแกจะมาจากนายช่างนะครับก็คือมาจากอาวุโสจากอาวุโสเนี่ยแกข้ามแท่งไปเป็นอำนวยการเลย จากอำนวยการก็เป็นอำนวยการสูงนะครับแล้วไปเป็นรองทิบดีตอนนี้รู้สึกว่าย้ายไปเป็นทิบดีที่อื่นแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่เราวางแผนนะครับอยู่ที่จังหวะและโอกาสของเรา ทีนี้มาดูไฟฟ้าบ้างนะครับการไฟฟ้า ถ้าเราดูนะครับการไฟฟ้าเนี่ยเราวิเคราะห์ดูเนี่ยอย่างของการไฟฟ้าเขาเนี่ย เห็นไหมตำแหน่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของการไฟฟ้า นะครับการไฟฟ้า เพราะฉะนั้น วิศวกรไฟฟ้าเครื่องกลก็จะมีโอกาสมากนะครับที่จะได้เป็นขอสอบเข้าของการไฟฟ้า นะครับ ทีนี้เรามาดูผู้บริหารของการไฟฟ้าบ้างอ่ะเขาจบอะไรคือถ้าเกิดว่า เราไปหาข้อมูลเองก็ได้นะครับเอาแนวทางที่ผมวิเคราะห์นี่แหละนะครับน้องน้องลองไปดูว่าแต่ละกรมเนี่ยอันไหนเป็นอันหลักอันไหนเป็นสนับสนุน ถ้าอย่างไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าเป็นงานหลักนะครับ ไฟฟ้ากับเครื่องกลอย่างของการไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้ากับเครื่องกลเนี่ยเขาเป็นงานหลัก ส่วนงานโยธาเนี่ยจะเป็นงานสนับสนุน อย่างของการไฟฟ้าเรามาดูนะครับ บอร์ดการไฟฟ้า ไฟเขียวนะครับ ให้ผู้ว่าการการไฟฟ้านะครับ ท่านจบอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูนะท่านจบอะไร ท่านจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ เครื่องกลนะครับเครื่องกลนะครับมหาลัยเชียงใหม่ แสดงว่าเครื่องกล ถ้าไปทางการไฟฟ้าเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่านมาจากเครื่องกล ก็น่าจะมี2ตำแหน่งนี้นะครับของการไฟฟ้านะไม่เครื่องกลก็ไฟฟ้าเขาก็ผลัดกันขึ้นมานะครับเขาก็ผลัดกันขึ้นมาใครมีคำถามบ้างนะครับใครมีคำถามสามารถถามมาได้เลยนะครับ